สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวิดีโอนี้จะแนะนำวิธีการถอดล้อจักรยานไฟฟ้าเป็นล้อมอเตอร์350 วัตต์ขนาด 10 นิ้วลำดับแรกเราจะต้องหากล่องควบคุมให้เจอเพื่อปลดสายแบตเตอรี่และสายมอเตอร์ส่วนใหญ่กล่องควบคุมจะอยู่ใต้เบาะเราสามารถเปิดเบาะได้โดยการดันไปข้างหลัง แต่บางยี่ห้อนั้นต้องใช้ไขควงสอดทางใต้บังโคลนเพื่อคลายน็อตล็อกที่อยู่ด้านล่างจึงจะเปิดเบาะขึ้นมาได้หาสายแบตเตอรี่ที่กล่องควบคุมโดยจะมีสายสีแดงและดำเป็นสายเส้นใหญ่ที่สุดถอดปลั๊กตรงนั้นออก จากนั้นถอดปลั๊กฮอลเซนเซอร์จะเป็นสายขนาดเล็ก5เส้น สายฮอลเซนเซอร์ก็คือสายกลุ่มเดียวกันที่จะไปหาล้อมอเตอร์นั่นเองครับ จากนั้นถอดสายมอเตอร์จะเห็นว่ามีสีเหลืองเขียวน้ำเงิน ดึงออกทีละเส้นนะครับ ก่อนที่เราจะถอดน็อตล็อกแกนเพลาล้อมีน็อต3ตัวที่จะต้องถอดออกก่อนน็อตยึดเบรก น็อตป้องกันเพลาหมุน น็อตล็อกสายเบรก จากนั้นจึงถอดน็อตตัวใหญ่ ลำดับต่อมาทำการถอดโซ่ออก โดยการหากิ๊บล็อกให้เจอครับเมื่อเจอกิ๊บล็อกแล้วให้ใช้คีมเป็นคีมปลายแหลมหรือคีมขนาดเล็กเพื่อดันกิ๊บออกมาและถอดสลักออกจากนั้นจึงดึงโซ่ออกมาได้ เริ่มด้วยการถอดน็อตยึดแผ่นล็อกล้อ จากนั้นถอดน็อตยึดขาบังโคลน แล้วจึงถอดน็อตตัวใหญ่ได้เลยข้อควรระวังระวังสายไฟหักงอและก็ล้อไปทับตรงขั้วสายไฟนะครับ และเราก็สามารถถอดล้อออกมาได้เลยนี่คือล้อมอเตอร์ขนาด350 วัตต์ 10 นิ้ว ราคา 1,600 บาทนะครับ ผมสั่งมาแทนของเดิมที่เสียหายผมซื้อมาจากในร้านค้าใน lazada มีลิงก์ของร้านค้าในช่องรายละเอียดของวิดีโอด้วยครับ เอาเข้าไปติดตั้งเลยนะครับ เราจะใช้ประแจเบอร์ 12 ถอดขาตั้งออกก่อนนะครับ สำหรับบางรุ่นที่มีแผ่นแบบนี้มาให้ต้องใส่ด้วยนะครับ ใส่ในลักษณะห้อยลง มันจะทำหน้าที่ป้องกันสเตอร์ถอยออกมา และก็ยังทำหน้าที่เวลาโซ่ขาดป้องกันโซ่ขึ้นไปพันด้วยนะครับ อาจจะทำให้ล้อล็อกและมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ และ ตอนนี้ก็ใส่ขาตั้งกลับเข้าที่เดิมได้ครับ ขั้นตอนต่อมาคือการใส่โซ่ โซ่นี้ควรจะใส่นะครับ เอาไว้ปั่นตอนแบตเตอรี่ไฟหมด ใส่สลักล็อกข้อโซ่ ใส่แผ่นปิด และใส่กิ๊บล็อก ล็อกโดยการใช้คีมบีบเข้าไปจากทางด้านข้าง น็อตตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวเร่งขันแล้วมันจะดึงให้โซ่ตึง ประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าด้วยกัน แต่ยังไม่ต้องล็อกให้แน่น เพราะว่าเราจะต้องตั้งศูนย์และตั้งเบรกตั้งโซ่อีกทีหนึ่ง ต่อมาก็คือการประกอบสายเบรกนะครับ ในขั้นตอนการประกอบล้อนั้น ผมยกตัวถังให้ลอยขึ้น เพื่อให้ง่ายในการประกอบล้อไม่ต้องก้ม แก้ปัญหาเมื่อยหลัง ปวดหลัง แต่พอเราประกอบทุกอย่างเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องให้รถอยู่บนขาตั้ง จากนั้นทำการเล็งศูนย์ล้อหลังว่าเป็นแนวเดียวกับล้อหน้าหรือเปล่า หากพบว่าบิดเบี้ยวก็ให้ใช้ค้อนยางปรับแต่งจนได้ศูนย์ แล้วจึงขันล็อกน็อตทุกตัวให้แน่น จากนั้นก็ต่อสายมอเตอร์ ซึ่งจะประกอบด้วยที่เป็นปลั๊ก 5 ช่อง 5 เส้น แล้วก็มีสาย 3 สีนะครับ เราต่อตามสีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เสียบปลั๊กฮอลเซนเซอร์เข้าไปก่อน สีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลือง เส้นนี้ก็จะเป็น สายแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เราต่อเรียบร้อยแล้วนี่คือสายที่มาจากมอเตอร์นะครับ เอาละเดี๋ยวก็จะลอง test ดูครับ29นี่เกียร์1นะครับ เกียร์2 39เกียร์3 43ตัวเปล่าโดยที่ยังไม่มีโหลดนะครับ ฝาปิดเบาะของรถจักรยานไฟฟ้านั้น จะมีปุ่มสำหรับล็อก3ปุ่มแล้วก็จะมีจุดตรงนี้สำหรับ ใช้สกรูขันนะครับเพื่อป้องกันผู้ไม่หวังดีมาเปิดฝาอันนี้ก็คือยากหน่อยต้องขันมาจากข้างล่าง ความเร็วสูงสุด ที่ทำได้ขณะที่เปิด speed 3หรือว่าเกียร์3และบิดสุดเนี่ยก็คือ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าจะให้เร็วกว่านี้มันต้องเปลี่ยนกล่องด้วย แล้วก็ต้องเปลี่ยนล้อที่เหมาะสมส่วนล้อเก่าที่ถอดออกไปแล้วเดี๋ยวผมค่อยแกะซ่อมดูสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ